ลูกนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ลูกเนี่ย
หนึ่งพันสองร้อย
นี่นั่งนับเลยเตรียมรับเงินเลย
เดิน เดินนับเลยครับ
เดินนับเลยนะครับตอนนี้ถ้าเขามาซื้อเนี่ยเขาให้กิโลละเท่าไหร่
<laughs> น่าจะหนึ่งร้อยสามสิบครับ
โอ้โห จากเมื่อก่อนเราได้กิโลละ
เก้าสิบครับ
เก้าสิบ วันนี้ครับเปลี่ยนแปลง หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับแล้วแต่ละลูกนั้นนะครับอย่างต่ำๆก็สี่กิโลแล้วก็สวยงามเท่าๆกันนะครับคูณเอาเองก็แล้วกันครับ หนึ่งพันสองร้อย ลูกสี่กิโลนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม เตรียมมาเต็มที่ พี่แวนเห็นว่ามันมีอะไรที่ผิดแปลกแตกต่างจากนั้นไหมครับ
อ๋อต้นทุเรียนเริ่มแรกเดิมทีที่ก่อนจะมาพบคู่หูครับ เดิมทีก็พบเจอกับโรคครับโรคต้นไม่สวยเป็นไม้กวาดเป็นเรียว
เป็นไม้กวาดนะครับแล้ว
ใบเป็นไม้กวาดครับ
ใบก็ไม่สวยด้วย
ครับ
ต้นก็โทรม
ครับ
ไอ้คำว่าต้นโทรมของเรานี่มันคือมีอะไรบ้างครับตอนที่เรายัง
อ๋อครับเป็นเป็นเป็นโรคครับเหมือนกับว่าเน่าตามต้นตามท้องกิ่งตามอะไรครับ
ที่เขาเรียกว่าไฟท็อปเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อเป็นไฟในลักษณะตอนที่ว่าครั้งแรกๆนะเอามาใช้เพื่อแก้ปัญหา เรื่องของต้นโทรม
ครับ
ถูกไหมครับเรื่องของใบไม่สวยถูกไหมครับ
ครับ
แล้วเราเอามาใช้น่ะอะไรที่เห็นครั้งแรกว่ามันดีอย่างไรครับ
ครั้งแรกเลยครับที่ว่าฉีดไปประมาณสอง สองชุดนะครับ สองชุดก็จะเห็นใบใบจะออกมาหนาเขียวพื้นใบเขาจะหนาเขียวมันวาวครับซึ่งต่างจากที่ว่าเราเคยใช้เคมีมามาครับ
อืมนี่มันมีอายุตอนนี้อายุหกปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ห้าสิบต้นที่ผมว่าเมื่อกี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
พัน
หมอนทองครับ
หมอนทองนะแล้วเรามาใช้ปุ๊บพอตอนทำใบดีมากเลย
ครับ
ใบเขียวหนาถูกไหมครับมัน
ครับ ครับ
ต้นเป็นยังไงครับตอนที่ต้นว่ามันมีปัญหาสม
ก็ไม่ไม่มีแมลงอะไรมามาใช้ต้นรบกวนเป็นเป็นต้นสวยแล้วก็ใหญ่ครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเกือบเกือบเท่าตัวครับ
อ๋อเรียกว่าต้นขยายขึ้น
ครับต้นขยายขึ้นครับ
พอต้นขยายขึ้นแล้วการออกดอกดีไหมครับไอ้ห้าสิบต้นเนี่ยตอนนั้นอะ
อ๋อออกออกดอกดีครับที่ที่ว่าได้มาใช้แบบแบบเริ่มเริ่มใช้จริงจังครับ
อ๋อหมายว่าตอนที่ยังไม่จริงจังนั้นเป็นยังไงบ้างเรื่องดอกเรื่องผล
ออกดีครับแต่ว่ามันร่วงครับหลุดร่วงช่วงหางแย้ยอดมาแล้วก็หลุดร่วงไปครับ
อ๋อไอตอนเริ่มต้นนะตอนนั้นนะนะ
ครับ
ที่เราเริ่มใช้ใหม่ๆอ่ะ
ครับ
ดอกดี
ครับ
แต่มาหลุดร่วง
ครับ
แล้วเราไปรู้ยังไงว่ามันหลุดร่วงเพราะอะไรเราทราบไหม
เพราะว่า ยอดยอดยอดอ่อนก็เดินครับ
เดิน
ครับ
ก็หมายความว่าเราอาจจะใช้ไม่เต็มไม่เต็มกำลัง
ใช่ครับ
หรือเปล่าอย่างนั้นเราคิดอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราใช้ไม่เต็มกำลังของคู่หู
ครับ
ตอนนี้พอตอนนั้นอ่ะ พอเราใช้ไม่เต็มกำลังดอกก็มีการหลุดร่วง แล้วที่ติดเป็นผลเนี่ยมันติดมากน้อยขนาดไหนครับตอนนั้นอะ
แค่หกร้อยลูกครับ
ทั้งหมดนี่นะห้าสิบต้นนี่นะ
ครับ
หกร้อยลูก
ครับ
ลักษณะของการติดหกร้อยลูกเนี่ย มันติดแล้วมันมีลักษณะอย่างไรช่วยบอกผมด้วยละเอียดเถอะ
อ๋อมัน มันทรงมันไม่ได้ครับมันเป็นโบ้เข้น้ำหนักก็เกินเกินเกินกล่องเกินมาตรฐานครับ อย่างเช่นลูกหนึ่งเก้ากิโลสิบกิโลหรือถึงยี่สิบกิโลก็มีครับ ครับครับ
หรือฮะ ขนาดนั้นเลย
ครับ
แล้วยี่สิบกิโลนี่ไปขายยังไงล่ะเขาขายเขามาซื้อเขามาบอกยังไงบ้าง
เขาเขาก็บอกว่าแพ็คกล่องไม่ได้เขาบอกว่าเอาไปขายห้องเย็นไปขายแกะเนื้อครับ
อ๋อเอาไปแกะเนื้อแทน
ครับครับ
แล้วเนื้อรสชาติมันเป็นยังไงล่ะครับตอนนั้น
เนื้อรสชาติก็ เนื้อเขาก็จะเป็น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 พวงพร้าวครับเป็นแบบว่าก็ก็ไม่ค่อยอร่อยครับ
ไม่อร่อยเป็นเหมือนกับกินมะพร้าวเลย
ครับ ครับ
กินทุเรียนได้มะพร้าวซะอย่างนั้นนะครับก็หมายความว่าไม่ตรงตามสิ่งที่เราต้องการเลย
ใช่ครับ
น้ำหนักก็ไม่ได้รูปทรงก็ไม่ได้ลงกล่องก็ไม่ได้เอาไปขายเป็นเป็นผลผลิตที่แกะลูกขายถูกไหมครับ
ครับ
แกะเป็นเนื้อขายก็ยังไม่รสชาติไม่ดีก็เรียกว่าไม่ถูกใจเราเลย
ครับ
เราคิดยังไงถึงมาเนี่ยครั้งเนี้ยเราทำอย่างไรเล่ารายละเอียดให้ผมฟังสิ เราถึงแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นมาจนเป็นวันนี้ได้
ครับผมก็พอหลังจากจากฤดูกาลนั้นเข้าฤดูกาลใหม่ผมก็ใช้แบบจริงจังเลยครับใช้ทำใบก่อนครับโดยใช้ไคโตซานครับไอหนึ่งขวดแล้วก็เวอร์เพลนหนึ่งซองต่อน้ำหนึ่งพันลิตรครับ
อือ
ฉีดฉีดพ่นไปที่ตามตามใบ ตามดินครับ
อืม
ครับ
ฉีดพ่นใบด้วยฉีดพ่นดินด้วย
ครับ
แล้วเราอย่างนั้นเราใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่กี่วันยังไงครับ
ประมาณสิบวันครั้งครับ
สิบวันครั้ง
สิบวันครั้งครับ
มาโดยตลอดเลย
ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เราใช้อย่างจริงจังอย่างนี้นะครับ อะไรเกิดขึ้นบ้างตั้งแต่ในฤดูกาลนี้
ครับที่เห็นก็อย่างอย่างแรกเลยครับดินครับกลับกลับมาฟื้นฟูดีครับมีมีไส้เดือนมีอะไรแบบแบบเหมือนเขาดินเขาเป็นอินทรีย์กลับมาสมบูรณ์แล้วครับแล้วก็ใบ ใบเขาก็หนาเขียวที่จะเลี้ยงลูกได้ตัดลูกเสร็จก็ต้นต้นน่าจะไม่โทรมครับ
อืม
ครับครับ
โอ้เรียกว่ามาครบหมดเลย
ครบหมดเลยครับ
อันนี้ใช้หญิงเกษตรหรือยัง
ใช้แล้วครับ
อ๋อใช้มาพร้อมในฤดูกาลนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อพร้อมกันเลย
ครับ
ใช้หญิงเกษตรยังไงครับกี่กิโลกรัมยังไงต่อต้นยังไง
ต้นละสอง สองกิโลกรัมครับห่างกันยี่สิบวันผมใส่ตั้งแต่ลูกไข่ไข่ไก่ครับ
อ๋อตอนลูกไข่ไก่
ครับ
หญิงเกษตรมาใส่แล้ว
ครับ
แล้วก็เรียกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างได้ชัดเลยนะครับถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องดินก็เรื่องมีไส้เดือนมา
ใช่ครับ
โปร่งขึ้น
ครับลง
ดูแล้วเรียกว่า ดินมีชีวิตขึ้นมาถูกไหมครับเหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างใต้ดินแห่งนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บเหรอครับ
โรคภัยไข้เจ็บก็ก็ก็หายครับหยุดหยุดหยุดไม่ปีนี้ไม่ไม่พบโรคเพิ่มเติมเลยครับปีนี้
เป็นโรคค้างเก่ามาทั้งนั้น
เป็นโรคข้างเก่าครับ
แต่ก็ค่อยๆทยอยที่ผมดูเนี่ยอย่างอย่างต้นนี้ก็ค่อยๆทยอยใช่ไหมครับ
ครับทยอยครับ
รักษายังไงครับรักษายังไงเรื่องต้นมันเสียหายจากไฟท็อปเนี่ย
อ๋อใช้ไคโตซานครับไคโตซานผสมน้ำหนึ่งร้อยต่อน้ำหนึ่งร้อยก็ได้ครับ
น้องร้อยลิตรนี่นะ
ครับแล้วก็ราดไปที่โคนเลยครับ
ลาดที่โคนเลย
ครับ
ไคโตซานอย่างเดียว
ไคโตซานครับ
อันนี้ถือเป็นเทคนิคของพี่แวนเองนะถูกไหมครับพี่แวนครับเอาละพาดผ่านไปแล้ว ใบดีต้นดีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนน้อยลง
ครับ
ดินดี ตอนที่เขาออกเป็นดอกเป็น เป็นดอกอะมาติดดีไหม
ติดดีครับดอกดอกเขาก็สมสมบูรณ์ครับดอกสมบูรณ์ดอกเขียวดอกแบบว่าขั้วเขายาวดีครับขั้วเขาจะไม่สั้น
อ่า
ครับ ดอกอ้วนอวบสวยครับ
อ๋อดอกอ้วนอวบสวย
ครับ
การติดดอกเป็นไงบ้างพี่เล่าตรงนี้ให้ผมฟังให้เพื่อนพ้องพี่น้องได้ฟังซิว่าเทคนิคของพี่แวนหลังจากใช้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ยพอตอนดอกทำอย่างไรตอนพอมันเป็นผลแล้วทำอย่างไรเรียนเชิญครับ
ครับตอน สะสมอาหารครับก็สะสมไปที่ใบโดยใช้ไคโตซานแค่หนึ่งขวดแล้วก็เวอร์แพนหนึ่งซองต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรฉีดฉีดพ่นไปที่ใบครับสักสามครั้งห่างกันสิบวันครับแล้วก็ช่วงสะสมเอาดอกก็ ฉีดใต้ท้องกิ่งครับแต่เพิ่มไคโตซานเป็นไคโตซานยังเท่าเดิมครับเป็นหนึ่งขวดแต่ว่าเพิ่มเวอร์แพนเป็นสองซองครับต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรครับ
ครับ
คือว่าเพิ่มเวอร์แพนมาเท่าตัวครับ
อืม
ครับ
อืมแล้วพอตอนเป็นผลล่ะครับ
เป็นผลก็ถ้าเราไม่เจอวิกฤตยอดยอดเดินหรืออะไร มาในช่วงที่ว่าเป็นลูกไข่ไก่ก็ใช้ปกติใช้แค่ไคโตซานหนึ่งขวดแล้วก็เวอร์แพนหนึ่งซองครับแต่ถ้าเราเกิดวิกฤตเราก็ใช้ไคโตซาน หนึ่งขวดแล้วก็เวอร์แพนสองซองฉีดฉีดจี้ที่ผลก่อนครับ
อืม
ฉีดจี้ที่ผลอ่อนก่อนครับ
อืมแล้วนี่พอถึงเวลาที่มันเริ่มมีผลขนาดนี้นี่จะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ครับเนี่ย
วันที่สิบสี่ครับ
เอาก็วันพรุ่งนี้สิ
ครับ
สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ก็เลี้ยงมาตั้งเรียกว่าใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาเก็บลูกกันแล้วนะครับผลเนี่ยเป็นที่น่าพอใจไหม
ครับ พอใจครับไปเป็นที่ความต้องการของลงของตลาดครับเพื่อแพ็คกล่องเขาเข้ามาดูเขาก็บอกว่าสวยสวยทุกต้นครับ
อืม อืม
ครับ
ต้นหนึ่งมี